สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาบอกข่าวดีพี่น้อง แล้วก็สิมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนำดีใจร้ายพี่น้อง ดีใจเรื่องหยังอยากหูมันบ่ ข่อยดีใจเรื่อง YouTube Channel ของข่อย มื้อวานนี้ ได้ครบ หนึ่งพัน Subscribe หนึ่งพัน Subscribe มื้อนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ที่ผู้ใดได้เขามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีหยังก็สร้าง ต้องขอขอบคุณจากใจจริงอีหลีจ้ะพี่น้อง คือข่อยก็บ่แม่นคนมีชื่อเสียง เป็นคน no name บ่แม่นดาหลอกดาราข่อยก็เฮ็ดตามประสาข่อย แต่กี้ข่อยมักถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไลฟ์สด ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดถิ่มแบบไร้สาระอะพี่น้อง ก็เลยคิดว่าเอาเป็นหยังเฮาบ่ลงคลิปเฮ็ดวิดีโอซะเลยเนาะ อย่างน้อยมันก็เก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วมันก็เป็นหยังที่ท้าทายนะพี่น้องข่อยคิดว่าแต่ข่อยสิเฮ็ดบ่ได้แหม คือมันต้องมาตัดต่อ บ่ตัดต่อก็ได้เขาว่า เอ่อ แต่สมัครเฟซเขายังสมัครบ่เป็นเลย ยังสมัครบ่เป็นเลย เฮ็ดจั่งใดไผสิคิดว่าข่อยสิมาเฮ็ด YouTube ได้ฮอด ผ่านกฎเขากฎเขาก็คือมี ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน Subscribe นั่นล่ะพี่น้อง Subscribe หรือกดติดตามอันเดียวกันเนาะ หนึ่งพัน คน แล้วก็มียอดวิว เอ่อบ่รู้ว่าจักวิว แต่ว่าเขาให้รวมเป็น สี่พัน ชั่วโมง ที่ข่อย เบิ่งเบิ่งใน YouTube ในอิหยังที่เขาว่ามาคือ สามสิบ วินาทีบ่เขาถึงสิตัดให้เป็นหนึ่งวิวเนาะจ้ะเนาะ แล้วเขาก็ คือรวมๆแล้วกฎที่ที่จะผ่านกฎก็คืออ่า หนึ่งพัน คนผู้ติดตามแล้วก็ มียอดวิว สี่พัน ชั่วโมง เมื่อวานนี้เรียบร้อยโรงเรียนจีนพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย หกเดือนพี่น้องหกเดือนข่อยเฮ็ดได้อะ เลิศ <laughs> ข่อยก็หาเวลาว่าง แล้วข่อยก็ มักถ่าย วิดีโอเนาะข่อยก็ถ่ายแนวที่ข่อยเฮ็ด กิจวัตรประจำวัน งานที่ข่อยเฮ็ด กับข้าวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำช่องข่อยนี่พี่น้องอย่าสิงงเด้ออย่าสิงงเด้อ ช่องข่อยนี่ บ่ได้เฮ็ดแค่นวดเด้ คันผู้ใดที่จะตามมาจากคลิปนวด แล้วก็มาเจอข่อยซักลายอีกบัดนี้พี่น้องข่อยต้องขอโทษขออภัยอย่าสับสนเด้อจ้ะข่อยก็ยังเฮ็ดนวดอยู่คือเก่าเพราะว่านวดนี่ก็
Okay.
ข่อยมีร้านเป็นของเจ้าของ เออ ลืมบอกไปพี่น้อง อันประเทศที่ข่อยอยู่นี่ข่อยบ่ได้อยู่ประเทศไทยเด้พี่น้องข่อยอยู่ประเทศเอสโตเนีย เอสโตเนียอยู่หม้องใด บางคนอาจจะบ่รู้จักหลายคนเลยแหละข่อยมาที่แรกข่อยยังบ่ฮู้จักประเทศนี้เลย มันอยู่หม้องใดประเทศเอสโตเนียนี่เออ มันเป็นประเทศน้อยๆพี่น้อง มันอยู่ติดกับฟินแลนด์ ติดบ่แม่นติดแบบแผ่นดินติดกันเด้ คือมันจะมีทะเลคั่นไว้ อันนั่งเรือไปจากเอสโตเนียไปฟินแลนด์นี่ประมาณสามชั่วโมง เออ นั่งเรือนั่งเรือใหญ่ๆเพิ่นน่ะ เขาเอิ้นเรือหยังนั่นบ่ฮู้เฟอร์รี่เรือยอชต์อิหยังก็บ่รู้แหละ แต่นั่งไปประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมง ถึงประเทศฟินแลนด์พี่น้อง คันสวีเดนก็คืนหนึ่ง มันอยู่อ้อมๆแอ้มๆแถวนี้ล่ะ ถ้าถ้าผู้ใดที่เคยมาฟินแลนด์อ่าสวีเดน เดนมาร์กอิหยังก็เอ่อเขาสิรู้จักประเทศเอสโตเนียเนาะ แต่สำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยส่วนมากคนที่อยู่ประเทศไทยสิเบิ่งข้อยเนาะเขาก็ต้องเขาบอกว่าประเทศเอสโตเนีย มันอยู่ในยุโรปแล้วก็แล้วก็เป็นประเทศน้อยๆที่กำลังเจริญเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาอยู่จ้าบัดนี้ก็พ่อพ่อหูจักประเทศเอสโตเนียไปแหน่จักหน่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บอกคร่าวๆประมาณนี้ ผู้ใดอยากรู้ก็ไป search เอาเอง ไป search เอาเองในอินเทอร์เน็ตประเทศนี้ค้นหาได้บ่ยากพี่น้อง เอ่อ หลายคนถามมาว่า อันข่อยมาอยู่ได้จั่งใดเนาะเอสโตเนียนี่ คือข่อยแต่งงานมาพี่น้องข่อยมี มีข่อยมีผัว
มีผัว ข้อยมี
ข่อยมีผัวบ้านนี้ อืมเว้าแบบง่ายๆเข้าใจกันง่ายๆบ่ต้องเข้าใจยากข่อยได้ผัวบ้านนี้แหละพี่น้อง แล้วก็มีคนถามมาอีกว่า อันมาอยู่ประเทศเอสโตเนียนี่มาเฮ็ดงานอีหยัง เออ ได้ผัวแล้ว ได้ผัวแล้วเฮ็ดงานอีหยังเนาะ เพราะว่าเห็นข่อยเฮ็ดหลายอย่าง คือข่อยสิเว้าให้ฟังว่า อันตอนแรกที่ข่อยมานี่ โอ้ยขอโทษพี่น้อง ข่อยลมเข้าท้องข่อยกินหลายโพดว่า <laughs> คือข่อยมาที่แรกเนาะสามเดือนแรกข่อยบ่มีงานเฮ็ดเด้พี่น้อง แต่ว่าข่อยบอกผัวข่อยว่าคันบ่มีงานให้ข่อยเฮ็ดข่อยอยู่บ่ได้ข่อยสิกลับบ้าน เพราะว่าข่อยมาอยู่นี่นี่ก็เข้าห้าปีสิเข้าหกปีแล้ว คือมาอยู่เต็มๆสองปีกลับบ้านเทื่อหนึ่งสามปีกลับบ้านเทื่อหนึ่งพี่น้องเขาบ่ได้กลับซุปีเด้เพราะให้เฮ็ดงานพี่น้องยุ่ง เอากลับมา เอ่อ มากลับมาว่าสามเดือนแรกข่อยบ่ได้เฮ็ดงานข่อยอยู่บ้านอยู่เบื่อ หายใจทิ่มหายใจทิ่มซื่อๆนี่ ไปเที่ยวทั่วทีปผัวพาไปก็ มันประเทศน้อยๆมันสิไปเที่ยวจั่งใด ได้โดนปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เบิดล่ะหม้องเที่ยว ก็เลยเบื่อเดี๋ยวบัดนี้อยู่บ่เป็น อาหารไทยก็บ่ค่อยมีขาย แต่กี้ตั้งแต่ห้าหกปีก่อนหมู่หมู่คนไทยก็บ่มีเขาอยู่บ่ได้ก็เลยบอกผัวว่าต้องหางานให้ฉันเฮ็ดต้องให้ฉันเฮ็ดงาน ฉันถึงจะอยู่ได้ งานแรกที่ข้อยได้เฮ็ดเลยก็คืองานนวดพี่น้อง
Okay.
เพราะว่างานนวดเป็นงานงานเดียวที่ที่ข้อยคิดว่าข้อยเฮ็ดได้บ่งานนวดก็งานในร้านอาหาร แต่ว่าข้อยเป็นคนมักเว้า มักเว้ากับคนมัก take care คนแหมพี่น้อง ถ้าเกิดว่าให้ข้อยไปอยู่ในร้านอาหารข้อยก็เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าข้อยอาจจะเฮ็ดได้บ่โดน ข้อยเบื่อ ข้อยก็เลย ถามผัวข้อยว่ามีมีงานนวดบ่เพราะว่าตอนอยู่เมืองไทยเขาก็เฮ็ดงานนวดข้อยเฮ็ดงานร้านนวดอยู่ร้านใหญ่เนาะร้านสุโขทัยชื่อร้านสุโขทัยแต่ว่าบ่ได้อยู่จังหวัดสุโขทัยเดะเป็นเป็นร้านนวดสุโขทัยที่อยู่เอ่อพัทยา เป็นโรงเป็นเป็นร้านนวดใหญ่นวดเทื่อเดียวเป็นร้อยคนเรียงกันเป็นแถบเลยพ่อแม่พี่น้องเขาพาไปคนในบ้านข้อยเขาไปนวดอยู่หั้นกันเบิดข้อยก็ไปนำเขาเนาะคือไทบ้านเฮาคนอีสานเนาะพี่น้อง
Okay.
เออลืมบอกไปข้อยเป็นคนศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้ออำเภอขุขันธ์จ้ะหลายคนถามว่า ยายเจ้าเป็นคนจังหวัดใดศรีสะเกษบ่โอ้ยสำเนียงออกขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอแหมอุตส่าห์เว้าเพี้ยนๆแหน่จักหน่อยเด้อเด้เพิ่นน่ะสำเนียงเป็นเอกลักษณ์ขนาดนั้นเลยเหรอพี่น้อง <laughs> คนต่อคนไทยถูกเบิดเลย ถามอิหยังก็ศรีสะเกษบ่หน้าตาคือคนศรีสะเกษปานนั้นติพี่น้อง ก็คือสิคือแล้วเนาะเขาจึงทัก อ่ะพี่น้อง เข้าประเด็นอีก ก็เลยได้นวดเป็น ก็เลยได้มีพื้นฐานมาแต่พุ่น มาอยู่นี่ก็เลยว่าโอ้ยเฮ็ดงานนวดดีกว่า ก็เลยได้มีหมู่อ่า ก็เลยได้มีหมู่ในหม้องเฮ็ดงานนวดนั่นแหละเฮ็ดนวดประมาณสามปี พี่น้องสามปีเต็มๆเลยข้อยเฮ็ดงานอยู่นี่เฮ็ดงานนวด บัดทีนี้ข้อยข้อยลาออกจากงานนวดหลังจากสามปีข้อยก็กลับไปเมืองไทยเนาะนี่คือเป็น เป็นเป็นอิหยังที่เขาถามว่า เอาเป็นหยังคือต้องลาออกจากงานนวด เงินบ่ดีบ่อิหยังซี้นะบ่แม่นว่าเงินบ่ดีพี่น้อง เงินมันดีอยู่ อัน แต่ว่าข้อยน่ะข้อยข้อยมักวาดรูปมักมักอิหยังเกี่ยวกับศิลปะเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนกับงานนี่ข้อยเฮ็ด โอ้ย มันข้อยก็บ่ได้ถิ้มมันเดะพี่น้อง สิว่าจั่งใดล่ะ อย่าว่าข้อยเว้าวกไปวนมาเด้อผู้ใด ผู้ใดฟังบ่เข้าใจก็ต้องขออภัยพี่น้อง เพราะว่าข้อยเป็นคนเว้าบ่รู้เรื่อง <laughs> คนเว้าบ่รู้เรื่อง เออบ่แม่นดอกพี่น้อง คือข้อยอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆ พอสามปีปึ๊บข้อยข้อยเฮ็ดงานนวด สามปีในในสปาเนาะ เป็นสปา สปาใหญ่เด้อพี่น้อง คือหมอนวดคนไทยนี่มีเป็นสิบเลย สปานี่ ข้อยก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มา ได้ในระดับหนึ่งได้พี่น้อง เขานวดอยู่นี่เขานวดแบบจริงจัง นวดอีหลีอหลอบ่มีแอบแฝง ข้อยได้วีซ่ามาจากการเฮ็ดงานนวดสามปีนี่หลายหลายคักพี่น้อง มีได้ประสบการณ์ได้วิชาได้ความรู้ปึ๊บ ข้อยบอกเจ้านายเลยว่า ปีหน้านี่ข้อยวางแผน ปีหน้า ข้อยสิลาออกเด้อ เขาก็ถามว่าเป็นหยังถึงจะลาออกไปไสเขาก็เลยบอกว่า ข้อยอยากกลับเมืองไทยไปเรียน บ่ได้ไปเรียนแบบในโรงเรียนเป็นนักศึกษาเด้พี่น้อง ข้อยอยากไปเรียนสักลาย
Okay.
เออ ข้อยไปเรียนสักลาย ข้อยกลับ พอพอฮอดเวลาปึ๊บข้อยก็กลับเมืองไทย ไปสามเดือนข้อยไปเรียนสักลายหนึ่งเดือน ได้สองเดือนข้อยก็ ก็อยู่กับครอบครัวเนาะ อยู่กับลูกกับเต้ากับพ่อกับแม่กับแม่ใหญ่ข้อย เพราะว่าด้นๆข้อยได้กลับบ้านเทื่อหนึ่งนะพี่น้องข้อยก็เอาให้มันคุ้มไปเลย พอสักลายเรียนจบปึ๊บ นั่นแหละก็เป็น เหตุผลที่ข้อยได้มาลองเปิดร้านสักลายนำ บัดนี้ ที่แรกอะร้านสักลายข้อยสิมาเปิดแต่ร้านสักลายมันบ่ได้เดะพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่มีประสบการณ์ ก็ต้องเปิดร้านนวดคู่ไปนำแม่นบ่ พอข้อยออกจากงานแล้วเดะ ออกจากงานแล้วข้อยก็ต้องหาอิหยังเฮ็ด ข้อยมีประสบการณ์ข้อยมีวิชาความรู้แล้วข้อยก็เปิดห้องน้อยๆเช่าห้องน้อยๆอยู่ นี่ส่ำห้องนี้ล่ะพี่น้อง ห้องห้องบ่ใหญ่ ก็คือมีเตียงหนึ่ง แล้วก็มีพื้นที่ สำหรับพื้นที่หนึ่งเพื่อที่จะวางโต๊ะสักอิหยังข้อย สักลายมันบ่ได้มีต้องบ่จำเป็นต้องเอ่อ มีพื้นที่อิหยังหลายพี่น้อง ข้อยก็เฮ็ดแบบนี้คู่กันมาเรื่อยๆ สักลายข้อยก็เอาจากหมู่ข้อยก่อนข้อยมีหมู่หลาย หมู่เฮ็ดงานนวดนำกันนี่ล่ะพี่น้อง หมู่เฮ็ดงานนวดเฮ็ดงานร้านอาหาร คือคนไทยมันอยู่ต่างประเทศมันก็ต้องหารู้จักกันจับกลุ่มกันเนาะพี่น้องเนาะ พอข้อยบอกว่าข้อยสักลายเป็นข้อยก็มา มาลอง มาลองเข็ม บางคนก็ได้ฟรี บางคนก็ได้แบบราคาแบบพิเศษพิเศษข้อยก็จื่อบ่ได้ดอกว่าให้เขาราคาเท่าใดเนาะ เอาแค่ค่าเข็ม เอาเบียร์มาแพ็คหนึ่งส่ำนั้นก็พอพี่น้อง ช่วงแรกๆบ่ต้องเอาหยังหลายเนาะ นี่แหละพี่น้องก็เป็นอาชีพ ที่ข้อยเฮ็ดอยู่ประเทศเอสโตเนียเนาะ ข้อยก็ได้ขยายร้านมาเรื่อยๆ ตอนนี้เปิดร้านเองคู่กันมาสักกับนวดนี่ จากร้านน้อยๆก็ขยายขยายขยาย ขยายคือหม้องนี้มันมันน้อยเฮาก็ย้ายไปหม้องที่มันใหญ่ขึ้น เปลี่ยนมานี่ร้านนี้นี่เป็นร้านที่สี่พี่น้องร้านที่สี่แล้วข้อยอยู่ร้านเนี่ย ประมาณปีครึ่งแล้ว อืม แต่แต่ร้านก่อนๆนี่ข้อยอยู่หม้องแรกนี่อยู่สามเดือนหม้องสองก็อยู่ปีหนึ่งหม้องสามอยู่ปีหนึ่งหม้องสองอยู่ฮอดปีบ่วะน่าจะจำบ่ได้พี่น้อง แต่ประมาณครึ่งปีหรือปีหนึ่งนี่แหละหม้องสามหม้องสามนี่ปีหนึ่งหม้องสี่นี่ ปีครึ่งแล้วพี่น้องเฮ็ดนวด ตอนแรกมีนวดห้องหนึ่งสักห้องหนึ่งเดี๋ยวนี้มีนวด สามารถนวดได้อ่าสามารถรับลูกค้าได้ห้าคน มีห้องนวดเท้า โอ้ย มีเตียงนวดเท้าเก้าอี้นวดเท้าสอง มีห้องแยกสามก็ลูกค้าสามารถนั่งได้ห้าคนเนาะ แต่หมอเทิงเบิดตอนนี้เนี่ยยังอยู่สามคนสี่กับข่อยคันข่อยบ่มีสักข่อยก็นวดข่อยบ่มีนวดข่อยก็สักจั่งซี้นะพี่น้อง คือจั่งใดก็ต้องเอาสักมาก่อนแหละ ถ้าเกิดว่าข่อยมีสักข่อยก็สักอย่างเดียวข่อยสิบ่นวดคันรายใหญ่ประมาณเนี่ยส่ำเนี่ยพี่น้องข่อยสิบ่รับนวดเลยเพราะว่ามันเมื่อยพี่น้อง นั่งยียีเหยียบเครื่องสั่นหัวงอกงอกอยู่เมื่อยเด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่เมื่อยเด้ตีนก็เหยียบมือก็สั่นข้างนี้แข็งไปเบิดหลังข่อยข่อยต้องได้นวดซุมื้อสักเสร็จข่อยก็ให้หมอนวด มีลูกน้องนวดให้เนาะพี่น้องเนาะจ้าพี่น้องนี่ละก็เป็นอาชีพสองอาชีพที่ข่อยเฮ็ดอยู่ต่างประเทศข่อยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะเพราะว่าหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ช่องนี้จั่งใดมันสิเอาจั่งใดกันแท้วะเดี๋ยวก็นวด เดี๋ยวก็สักลาย เดี๋ยวก็เฮ็ดกับข้าวทั้งเทื่อก็เข้าป่าหาเห็ดหัวสักหัวขวมพี่น้องก็เป็นบ้า เดี๋ยวจะก็พาย่างเที่ยวมึงสิเป็นคลิปเที่ยวมึงสิเป็นคลิปอีหยังของมึงกันแน่หลายคนงงบ่ต้องงงบ่ต้องงงพี่น้องบ่ต้องงงช่องข่อยคิดไปในทางที่ดีคือบ่จำเจเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ว่าผู้ใดที่เขาเฮ็ดคลิปแบบสไตล์นั้นก็เป็นสไตล์ของเขาแล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องข่อยก็สไตล์นี้ข่อยบ่มักอีหยังซ้ำๆคือ ข้อยข้อยเฮ็ดหลายอย่างก็คือว่าข้อยก็บ่อยากแยกช่องข้อยเฮ็ดเนี่ยช่องเดียวทีเดียวไปเลย คันมันบ่ได้ผิดกฎช่อง YouTube อิหยังข้อยก็ข้อยก็อยากเฮ็ดในช่องนี้ล่ะ เพราะว่ามีช่องเดียวข้อยก็สิเฮ็ดหยังบ่เป็นอยู่แล้วพี่น้อง ก็ยังว่าแค่สมัคร Facebook ข้อยยังสมัครก็บ่เป็นเลยเฮ็ดจั่งใด หมู่ให้โอนเงินกลับบ้าน ซุมื้อนี้ข้อยยังโอนเงินกลับบ้านบ่เป็นเลย หมู่อั่นเขาเขาข้อยเฮ็ดกับข้าวขายนำเนาะพี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปข้อยข้อยเฮ็ดกับข้าวขายนำเดะ คือเวลาว่างๆข้อยข้อยสิบ่ปล่อยให้เจ้าของว่าง พอว่างแล้วข้อยฟุ้งซ่าน เออพอหมู่หมู่ส่งหมู่สั่งของสั่งกับข้าว เขาปักหมุดมาให้ข้อย อั่นส่งแมปอิหยังน่ะ ข้อยยังไปบ่เป็นเลยพี่น้องข้อยไปฮอดแค่บอกว่าเออมาท่าหม้องนี้ก็แล้วกันให้มึงมารับเอาเด้อจั่งซี้แหม พู้นใดพี่น้อง แนวเป็นตาฉลาดแนวง่ายง่ายข้อยก็บ่ฉลาดเดะพี่น้อง จักเป็นอิหยังแต่ว่าถ้าข้อยสนใจอีหลีก็คือคือสิได้อยู่ดอกแต่ว่า ข้อยข้อยข้อยคร้านข้อยคร้านคร้าน <laughs> เว้าง่ายง่ายเออพี่น้องอย่าว่าข้อยเด้อ คือข้อยข้อยเฮ็ดหลายอย่างคือเจ้า คือเจ้าเห็นนั่นล่ะ ข้อยสนใจอันใดข้อยสิเร่งไปในตัวนั้น แล้วก็เฮ็ดมันจนได้คันข้อยบ่สนใจมันสิง่ายส่ำใดข้อยก็เฮ็ดบ่ได้ผู้ใดเป็นคือข้อยบ่ แบบง่ายง่ายเลยอะ ถ่ายรูปใช้แอปใช้เอิบใช้ตงแต่งอันนั้นอันนี้ ข้อยเฮ็ดบ่ได้เดะพี่น้องข้อยเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่ค่อยเป็นเอาใส่แท็กใส่หยังในในโทรศัพท์น่ะ โอ๊ย ต้องไปเรียนหลายเติบอยู่ ต้องได้สอน คันข้อยสนใจนี่สิยากส่ำใดข้อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียว ข้อยให้เวลามื้อเดียวข้อยเฮ็ดได้เบิดเลย บ่ได้ว่าข้อยเฮ็ดได้ทุกอย่างเดะพี่น้องแนวที่ข้อยสนใจ บ่แม่นว่าทุกอย่างข้อยจะต้องเฮ็ดได้เดะบ่แม่นเดะพี่น้อง มาพี่น้อง บัดนี้ มีอีกข้อหนึ่งที่คนอยากรู้แรงแรง เป็นหยังถึงต้อง ตั้งชื่อช่องว่าอีสานหัวโปก เขาถามว่า อันอันมีมันมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ถามข้อยว่า ข้อยบ่ได้หัวโปกเดะข้อยก็อีสานคือกันจั่งซี้แหมก็เลยว่าโอ๊ยข้อยบ่ได้ว่าหมู่เจ้าข้อยก็ตั้งชื่อตามที่ ข้อยข้อยมักชื่อนี้อะพี่น้องตอนแรกข้อยตั้งชื่อช่องว่า ไทยอีสานร้านต่างแดนเออ มันยาวมันยาว มันจำยาก แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น อีสาน คนอีสานอิหยังนี่แหละจื่อบ่ได้เขาเปลี่ยนอยู่สองสามชื่อมาจบที่ชื่ออีสานหัวโปก เป็นหยังจั่งตั้งแบบนี้แม่นบ่พี่น้อง เว้าง่ายๆซะ ข่อยหัวบ่ค่อยมีผม ข่อยหัวโปก ข่อยหัวโปก หัวโปก เอาสิแหวกให้เบิ่งก็ได้อะพี่น้อง อย่าให้ข่อยแหวกเถาะพี่น้องเอ้ย หรือสิให้ข่อยแหวก <laughs> มันเป็นแบบหัวบ่ อั่น หัวโปกอะพี่น้อง คือ คือแบบว่า ผมข่อยมันบาง ข่อยก็เลยสิอยู่ทรงนี้ใส่หมวกแก๊ปหรือว่าข่อยสิเฮ็ดทรงนี้ส่ำนั้น สิเป็นเอกลักษณ์ของข่อย เป็นเอกลักษณ์ของข่อย ถ้าข่อยได้แหวกนะพี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์ดวงที่สองอาทิตย์ดวงที่สอง <laughs> ก็บ่อยากสิพาก นี่ข่อยก็สิอยู่ทรงนี้ ข่อยสิอยู่ทรงนี้ของข่อย สิบ่เปลี่ยนทางอื่นไปจั่งใดเลย สิอยู่ทรงนี้ ข่อยเว้าใส่ข่อยเอง ข่อยบ่ได้เว้าใส่หมู่เจ้าเด้อว่า โอ้ย เดี๋ยวคนอีสานบ่ได้หัวโปกเด้ อย่าไปคิดจั่งซั้นพี่น้องอย่าไปคิดมากเด้อ ข่อยตั้งชื่อเอาแนวข่อยจำได้ง่ายๆแล้วเป็นเอกลักษณ์ของข่อย ข่อยหัวโปก ข่อยหัวโปก ข่อยก็อยากตั้งว่าอีสานหัวโปก หรือสิให้ข่อยบอกชื่อข่อยนำเหรอ มันก็จั่งใดอยู่พี่น้อง อย่าไปคิดหลายพี่น้อง <laughs> ข่อยก็ต้องขอโทษนำคันผู้ใดเข้าใจว่าข่อยว่าคนอีสานหัวโปกบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยเว้าใส่ข่อยเองนะพี่น้อง อย่าสิไปคิดหลายเด้อ <laughs> สำหรับอีกคอมเมนต์หนึ่งข่อยก็อยากบอกเนาะว่า มีเขามีคนถามว่าเจ้าชื่อหยัง ข่อยบ่รู้เลยว่าตั้งแต่เจ้าเฮ็ด YouTube มาข่อยติดตามเจ้าข่อยยังบ่รู้ชื่อเจ้าเลย ข่อยเอิ้นแต่อีสานหัวโปก อีสานหัวโปก ที่จริงน่ะ พี่น้อง คนอยู่นี่เขาเอิ้นข่อยว่าเจนเด้อ คนชื่อเจน ที่จริงแล้วเขาบ่ได้ชื่อเจนดอก อยู่บ้านน่ะ อยู่อยู่ศรีสะเกษน่ะข่อยชื่อตุ๊กตา ชื่อตุ๊ก เขาสิเอิ้นข่อยตุ๊กเนาะ เป็นหยังข่อยถึงเปลี่ยนเป็นเจนเวลามาอยู่นี่ติ เจ้าสังเกตเบิ่งติล่ะฝรั่งเวลามันเอิ้นคำว่าตุ๊กอะพี่น้อง มันสิเป็นทุก ทุก ทุก ทุกแหมพี่น้องไผสิอยากทุกข์ว่าไปเรื่อยๆบ่เด้ออย่ามาเอิ้นทุกทุกทุกเด้อ ชื่อตุ๊กยังว่ามันก็ออกตุ๊กบ่ได้อีหลีเด้พี่น้องข่อยพยายามแล้วให้ผัวข่อย ข่อยลองเว้าตุ๊กมันก็ทุก ทุก มันออกต่อเต่าบ่ได้กับงองูนี่ ยาก อืม มันมีน้อยคนที่จะออกเสียงได้อีหลีเดะ มันขึ้นอยู่แต่ลิ้นแต่ละประเทศบ่คือกันหรือเปล่า มันข่อยเว้าลาวหลายข่อยก็ลิ้นแข็งเนาะสิให้ข่อยไปเว้าเขมรเว้า เว้าเอ่ออังกฤษให้มันคล่องรอเรือชัดๆมันก็ มันก็บ่ได้ เว้าฮอดเขมรนี่ข่อยข่อยเว้าได้เด้พี่น้อง ข่อยแม่นว่าเว้าได้ดอกข่อยอยู่หมู่บ้านเขมรข่อยอยู่ศรีสะเกษเนาะ มีทั้งเขมรทั้งลาวทั้งส่วย นี่ข่อยฟังออกเบิดแต่ว่าข่อยเว้าบ่ได้ข่อยฟังออกเบิดเด้อย่ามีผู้ใดมาด่าข่อยเป็นภาษาเขมรเด้อขอร้องข่อยข่อยฟังออกเบิดภาษาส่วยข่อยก็ข่อยก็ฮู้เบิด ว่าข่อยไปเรียนเรียนมสามมหนึ่งถึงมสามอยู่บ้านส่วยเนาะพี่น้องข่อยฮู้เบิด แต่ข่อยถนัดเว้าลาวหลายกว่า เขาเว้าภาษาหยังมาข่อยก็ลาวใส่เลยอ๋อโอเค กลับมาประเด็นชื่อตุกบัดนี้ นั่นแหละข่อยเลยมาเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเจน ง่ายดี ฝรั่งเอิ้นง่ายบ่มีบ่มีว่าเป็นหยังถึงชื่อเจนบ่รู้สึกว่ามักชื่อนี้เนาะเอิ้นเจนก็ได้วะอิหยังซี้นะบ่มีแรงจูงใจบ่มีบ่มีความหมายอิหยังเลย คือข้อยเจนก็เจนเลยก็เลยเจนตั้งแต่พู้นมา เขาก็เลยรู้จักข้อยในนามเจนสักลายอยู่นี่ เจนสักลาย เจนนวดถ้ามาอยู่เอสโตเนียคันคันคนไทยมาอยู่นี่ต้องรู้จักข้อย เพราะว่าข้อยเป็นคนเว้าหลายเว้ามากข้อยมีหมู่หลายคักบ่รู้จักข้อยนี่ก็แปลกแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าคนไทยอยู่นี่บ่หลายเนาะประมาณฮอดร้อยร้อยมั้งถ้าบ่รู้จัก เท่าที่รู้จักนี่ก็ห้าสิบกว่าละพี่น้อง ที่บ่รู้จักอีกเดะที่บ่รู้จักนี่คือเขาบ่ได้อยู่ใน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 จังหวัดนี้อาจจะอยู่จังหวัดต่างจังหวัดอิหยังพวกนี้ก็เลยบ่ได้รู้จักกันนะพี่น้องคันผู้ใดที่อยู่ในทารินนี่สิรู้จักกันเกือบเบิดซุคน นี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแนะนำโตแล้ว แล้วก็มาขอบคุณสำหรับผู้ใดที่ติดตามข่อยเนาะคันคันข่อยเว้าหลายจนเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็คือดีใจหลายๆ ที่เจ้าของประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งในการเฮ็ด YouTube ก็คือตอนนี้ก็คือรอรอพินก็คืออ่าส่งเรื่องขอไปขอพินเกี่ยวกับจะเปิดรับรายได้จาก YouTube เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าข่อยได้รับจักบาทที่แรกนี่ คือบ่ได้รับดอกที่แรกข่อยว่า อันเท่าที่รู้ก็คือเขาให้เรามีรายได้ร้อยเหรียญขึ้นไปก่อนเราถึงจะอ่านำเงินออกมาได้หรือจั่งใดนี่แหละพี่น้องถ้าข่อยเว้าผิดไป ก็ต้องขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะข่อยก็รู้เท่าที่ข่อยข่อยเว้าเท่าที่ข่อยรู้นั่นแหละพี่น้อง อันใดที่ข่อยบ่รู้เดี๋ยวก็พี่น้องก็คอมเมนต์บอกมาใต้คลิปก็แล้วกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ข่อยก็มาเว้ามาแนะนำโตมาขอบคุณ แล้วก็ถ้าพี่น้องอยากเห็นผลงานใน อยากเห็นวิดีโอในเรื่องนวด ก็ search เข้าไปเบิ่งได้พี่น้องข่อยข่อยสิพยายามเฮ็ดนวดส่วนมากคนสิเข้ามาหาข่อยทางนวดหลาย ข่อยสิพยายามหาเวลา เฮ็ดนวดให้หมู่เจ้าเบิ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าสิเฮ็ดแค่นวดอันถ่ายซื่อๆนี่มันก็ได้อยู่พี่น้องแต่ข่อยอยากให้พี่น้องเห็นชัดๆมุมกล้องสวยๆ ข่อยต้องหาคนมาถ่ายให้ข่อยนำ มันจั่งสิ มันจั่งสิดีพี่น้องจั่งสิได้เห็นมุมกล้องที่ชัดเจน เวลามือเฮาไปทางใดโตเฮาไปทางใดเห็นเบิดโตอะพี่น้อง เวลาเฮานวดเฮาจั่งสิเวลาคนที่เขาอาจจะนวดตามเฮาเสียเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยท่านี้จั่งซั้นจั่งซี้แบบนี้มันจั่งสิได้น้ำหนักเนาะ ถ้าลำพังถ้าข่อยเฮ็ดผู้เดียวตั้งกล้องผู้เดียวมันก็ได้อยู่พี่น้องถ่ายส่งๆไปถ่าย ข่อยอยากเฮ็ดคลิปนวดเฮ็ดเฮ็ดออกมาให้มันดี ให้พี่น้องเบิ่งเข้าใจให้ได้มากที่สุดเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปสักลายพี่น้อง ตอนนี้เงียบ ตอนนี้ยังบ่ทันมีลายใหญ่ๆถ้าเป็นลายน้อยๆมากเขาก็บ่ค่อยอยากสิถ่ายดอกมันมันเสียเวลาเนาะพี่น้องมันน้อยๆบางเทื่อ ลายหนังสือน้อยๆเนี่ยข้อยสิไปถ่ายคลิปเฮ็ดหยังเนาะ แล้วก็บางเทื่อลายใหญ่ลูกค้าเขาก็บ่โอเคที่จะให้เรา ไปถ่าย ถึงแม้ว่าเราบ่ได้ถ่ายหน้าบางคนเขาก็บ่สะดวกให้เราถ่ายลายของเขาเนาะ มันก็เลยบ่ได้ถ่ายจักเทื่อน่ะพี่น้องมันก็เลยได้ถ่าย เฮ็ดแนวอยากแนวกินเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอิหยังซี้นะ แล้วก็สุดท้ายนี่พี่น้องผู้ใดที่อยากจะมาเที่ยวประเทศเอสโตเนีย หรือ อิหยังล่ะ ผู้ใดที่ที่มาเที่ยวนี่ก็สามารถแวะเข้ามาได้เด้อจ้ะเด้อ สามารถ inbox เข้ามาเลยโอ้ยอยากมาเที่ยวอยากมานวดนำจั่งซั้นจั่งซี้หรืออยากมาสักลายมาแวะเล่นหากันคุยกันเล่นซื่อๆก็ได้บ่จำเป็นต้องมานวดบ่จำเป็นต้องมาสักลายกับข้อยดอก คันข้อยอยู่ร้านข้อยสิ พามานั่งคุยนั่งเล่นพาย่างเที่ยงย่างเที่ยวบ่มีปัญหาพี่น้อง ถ้าข้อยว่างถ้าข้อยว่างเด้ข้อยสิพาย่างชมย่างเที่ยว ประวัติมันน่ะข้อยบ่รู้ดอกเมืองนี้ <laughs> อยากรู้จะไป search หาเองแต่ว่าให้ข้อยพาย่างหม้องใดงามๆก็พาไปได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ะพี่น้องช่องอีสานหัวโปก คันผิดพลาดจั่งใด ก็ต้องขอโทษขออภัยนำคันผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ข้อยนำแน่เด้อพี่น้องเด้อช่องข้อยก็สิมีหลากหลายแนวบ่เบื่อพี่น้องรับรองมัน ช่องข้อย บ่มันเรื่องสักบ่ก็มันเรื่องนวด ทุกอย่างแหละพี่น้องข้อยสิเฮ็ดให้ซุอย่างเลยให้เจ้าคอมเมนต์มา ซุอย่างที่ข้อยได้เฮ็ดไปใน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 ช่องข้อยน่ะนะมีอยู่หลายอย่างพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งเอาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ะพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย